สวัสดีค่ะ พามาดูบ่อแมลงเล็ก บ่อนี้อายุสามวัน เมื่อเช้าฝนตก เกรงว่าจะหนาวตาย มาดูก็ปกติดีนะ สิ่งที่เช็ค เช็คว่าแมลงเล็กจะตายหรือไม่ เห็นเขาเกาะตามผนังอยู่ตามพื้นเนี่ย เราก็เป่าลมไปเลยค่ะ ถ้าเกิดเขากระดุกกระดิก เคลื่อนไหวไม่เป็นไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่กระดุกกระดิกไม่เคลื่อนไหว เป่าไปทางไหนก็ไปทางนั้น แสดงว่าแมลงตาย ไม่ต้องเช็คว่าเป็นคราบเพื่อนๆ อายุแค่สามวันเขายังไม่ถอดคราบค่ะ นะ โดยรวมปกติดี ไม่ ไม่มีตัวตายนะ เท่าที่ดูผ่านตา อยู่ประมาณนี้ แมลงเล็กสิ่งที่ควรระวังก็คือการเข้าถึงแหล่งน้ำแหล่งอาหารไม่ได้ หาแหล่งน้ำแหล่งอาหารไม่เจอ จะทำให้เขาอดตาย แล้วก็รองลงมาในเรื่องของอากาศค่ะ อากาศฝนนี่เหมือนกัน บ่อใครบ่อเพื่อนๆคนไหนที่ฝนสามารถละอองฝนสามารถโดนบ่อได้ให้ระวังนะคะ ละอองฝนพอมาเจอกับแมลงตัวเล็กๆแบบเนี้ยทำให้แมลงตายได้นะ พอเม็ดฝนหยดลงมาเนี่ยเขาหนีไม่ได้ โดนตัวเขานี่เหมือนโดนขังเลย โดนขังแช่ในน้ำเลย หายใจไม่ออกตายได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวไรเองไรก็ชอบนะ ฉะนั้นบ่อไหนที่อยู่ติดติดริมละอองฝนมาแน่ๆ เวลาฝนตกนี่ฝนโดนแน่ๆเนี่ย ให้เพื่อนๆเตรียมอะไรกันไว้ด้วยนะ ส่วนทางไหนที่ไม่ใช่ทางของฝน เช่นฝนเขตบ้านอันนี้ชอบมาทางทิศตะวันตก เราก็จะกันทางทิศตะวันตกไว้ ทางทิศตะวันออกก็ปล่อย ปล่อยให้มีอากาศถ่ายเทได้นะคะ แล้วก็ดู ดูเป็นระยะระยะนะพวกแกจะมีความรู้ อย่างต้นฝนเนี่ยมันชอบมาทางนี้ แล้วก็แกก็กันทางนี้ แล้วพอเริ่มปลายฝนก็จะเปลี่ยนทาง เหมือนฝนกลับอ่ะ เราก็จะเปลี่ยนอีกทางหนึ่งนะ ก็ ก็จะคอยๆดูนะคะ เช็คความ ความอยู่ดีสบายของแมลงเราด้วย แล้วก็แต่ละวัยก็จะดูแลต่างกันด้วยนะคะ อย่างถ้าเกิดแมลงเป็นกั๊กเนี่ย ก็จะดูในเรื่องของบ่อเกิดแก๊สด้วยนะ